ชาวไทยทรงดำนะครับเขาจะทอผ้าใช้เอง โดยผ้าที่ใช้เนี่ยจะเน้นเป็นผ้าฝ้าย แล้วก็ผสมกับผ้าไหมนะครับ โดยผ้าที่ใช้เนี่ยจะเน้นเป็นสีดำหรือสีกรมท่านะครับ แล้วก็ทอเสร็จปุ๊บเขาจะเอาผ้าเนี่ยไปลงแป้งครับ ก่อนที่จะมาตัดเย็บเป็นชุดในพิธีการต่างๆครับ การแต่งกายของชาวไทยทรงดำผู้ชายนะครับ ก็คือจะใส่ชุดไทยนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ เสื้อผ้าฝ้ายสีดำ มีกระดุมเนี่ยครับ เยอะมาก เขาจะนิยมติดกระดุมเนี่ยนะครับ เป็นเลขคี่คือ 11 13 หรือว่า 15 นะครับ ยิ่งมีเยอะเนี่ยก็แสดงถึงความรอบคอบของผู้ที่สวมใส่นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ ผ้าคาดเอว หรือที่ชาวไทยทรงดำเรียกว่าฝักเอวนะครับ การแต่งกายของชาวไทยทรงดำผู้หญิงนะครับ ก็คือจะใส่เสื้อก้อมแขนยาวเหมือนกันครับ แล้วก็กระดุมเนี่ยจะติดไม่เกิน 11 เมตรนะครับ ซึ่งต่างจากผู้ชายที่จะติด 11 เมตรขึ้นไปครับ หางผ้าซิ่นเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าลายแตงโมนะครับ ทรงหน้าบัวหรือว่าหน้าสลังยาวนะครับพาดบ่าด้วยผ้าเปียวนะครับนี่ครับคือผ้าเปียว แล้วก็สะพายกระเหล็บครับ เป็นกระเป๋าของชาวไทยทรงดำผู้หญิงนะครับ